ค่ะทุกคนตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่ท่ามกลางผักขมทะเลนะ ย่ามองไง ชัวได้ดิ เยอะ ทุกคนตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่ท่ามกลางผักขมทะเลนะคะ ผักบุ้งทะเลนะคะ ทุกคนดูสิเยอะมากมากนะคะนู่นยาวไปถึงตรงนู้นนะคะ ทุกคนนู่นยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะ น่ารัก อืมผักขมทะเล เยอะเลยจ้า นี่ค่ะทุกคน นี่ ไป พอแล้ว
Corn, corn, corn.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปค่ะทุกคน วันนี้ที่พาทุกคนมาเก็บคะน้าทะเลนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใหญ่หนึ่ง
อร่อย
อร่อย
อร่อยไหม
จะกวน
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก
โตโตจุด very อร่อย อืมโอ้คุก little bit också. Ja, ja. Let's go.
เก็บกันเลยค่ะแต่ที่จะเอา เฉพาะใบอ่อนของเขานะคะยอดอ่อนนะ นี่จ้ะ ยอดอ่อนๆเพิ่งขึ้นจ้ะ แค่นี้จ้าต้นนี้ ก็ได้ That's small is it? นี่จ้า ทิพย์จะเอาต้นละ ใบสองใบเองนะคะยอดสองยอดเองเนาะ นี่ค่ ไม่เอาเยอะค่ะ
Oh là là, du har varit och plockat förr. Nej, det var inte bra.
โอเคแค่นี้
Det är perfekt, där man.
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวที่จะพาทุกคนไปเก็บที่ใหม่นะคะทุกคน ตรงนี้เขาแก่แล้วนะคะได้ไม่กี่ยอดเอง หมดแล้วค่ะ ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ปีต่อไป นี่จ้ะ น่าจะได้สองยอดนะตรงนี้ ตรงนี้น่าจะได้หนึ่งยอดจ้ะ จ้ะ อร่อยนะคะทุกคน นี่ไปต่อตรงนี้ค่ะ เขาขึ้นตามริมหาดทั้ง ยาวเลยค่ะรอบหาด รอบเกาะนี้เลยนะคะ Älskling, inte den. Bara inte den.
Jag
Jag gillar den. Den här. Den, den, älskling. Den. Bara en och två. Ja, ja, många. Två. Färdigt. Färdigt. De där. Den. De promenerar den. Här. Promenera lite. Vänta. Vänta lite. Okej. Ja, färdigt.
จ้า ได้ต้นละยอดสองยอดเองค่ะทุกคนได้ ได้ยอดต้นสองต้นนะคะได้ไม่เยอะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ยอดอ่อนเพิ่งขึ้นค่ะ พามาเก็บผักขมทะเลนะคะทุกคน ผักขมทะเลค่ะ นี่ผักขมทะเล ผักขมทะเลที่ป๊อปอายกินนะคะทุกคน ป๊อปอาย โอริฟ นี่จ้ะ เก็บรวมไปเลยเนาะ จ้ะ นี่ ผักขมทะเล นี่ก็ใช่นะคะ รีบเก็บรีบกลับบ้านนะคะทุกคน เนาะรีบหักรีบกลับบ้านเลยค่ะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน ฝนเริ่มตกแล้วบรรยากาศไม่ค่อยดีเลยวันนี้ ว้าวฝนตกแล้วค่ะทุกคน โอ้ย ตกนะทุกคนจ้ะ บรรยากาศไม่ดีเลยวันนี้ ตกแล้ว รีบหักรีบกลับบ้านจ้ะ โอ้ย ยอดเล็กเลยรีบเก็บด้วย อยู่ฝนก็ตกลงมาค่ะ โอ้กลับบ้านกันค่ะทุกคนกลับบ้านกัน อยู่ฝนก็ตกลงมาค่ะไม่ได้แล้ว เก็บต่อไม่ได้แล้วค่ะ เก็บต่อไม่ได้แล้วค่ะ ต้องวิ่งกลับบ้านแล้วนะคะ อุ้ย เดินไกลด้วย ฝนตกเปียกหมดแล้วค่ะ กลับบ้านแล้ว โอ้ไปแล้ว แคนวีซาเดน ค่ะทุกคนก่อนจบคลิปที่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย